สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนเมษายน สองห้าหกหก นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวบอดี้จาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นบอดี้ ของรถ Tacoma นะครับ Toyota Tacoma นะครับ นี้เนี่ยก็จะเป็นบอดี้ใสนะครับ โดยปกติ อาร์ ซี โฟร์ ก็จะทำรถส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นบอดี้แข็งนะครับก็จะมีตัวบอดี้อ่อนรู้สึกจะมีตัว Tacoma นะครับ แล้วก็จะมีตัว Toyota รุ่น รุ่นเก่านะครับ ซึ่งสั่งมาแล้วนะครับ น่าจะมาถึงประมาณสักกลางเดือนหน้านะครับ แต่ว่าก็ออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่า อยากจะลองสั่งมารีวิวดูนะครับ สำหรับตัวบอดี้อ่อนนะครับ Tacoma เนี่ยจะเป็นตัว Toyota Tacoma ที่ออกในปี สองพันหนึ่ง นะครับ อาร์ ซี โฟร์ ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ ตัวนี้เป็นฐานล้อนะครับ สามหนึ่งสาม นะครับ สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ออกมานานนะ สองพันหนึ่ง ตอนนี้ สองห้า หกหก นะครับ ก็ สองพันหนึ่ง เนี่ยก็บวกเป็นปีคศนะครับ บวกเข้าไป ห้าสี่สาม นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ปี สองห้าสี่สี่ นะครับ สองห้าสี่สี่ นะครับ ตอนนี้ไปปี สองห้าหกหก นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Toyota Toyota ก็ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว บริษัทตัวรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกของ Toyota Tacoma เลยก็ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ หรือว่า สองห้าสามแปด นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ตอนนับตั้งแต่รุ่นแรกที่ผลิตขึ้นมานะครับ แต่ว่านี้น่าจะเป็น รุ่นถัดๆมานะครับ มันน่าจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะ รุ่นแรกจะเป็นรุ่นเล็กนะครับ นี่ก็เป็น Tacoma นะครับ แล้วก็คือวัสดุก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็นบอดี้ใสนะครับ นะครับ เราจะต้องมาพ่นสีเองตามที่เราชอบนะครับ สำหรับในกล่องเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ มีสติกเกอร์คำว่า Toyota ที อาร์ ดี หรือว่าสติกเกอร์ที่เอาไว้ติด รอบๆคันนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือจะมีชิ้นส่วนที่เป็นโครเมียมที่เป็นพลาสติกนะครับแต่ชุบโครเมียมมานะก็จะมีพวก พวก กระจังหน้านะครับ กันชนหน้ากันชนหลังเป็นโครเมียม แล้วก็ตัวมือปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็พวกเอ่อ โคมไฟโคมตัวตัว ตัวยึดหลอดไฟเนี่ยก็มีมาให้ด้วยนะครับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สำหรับไฟหลังนะครับมาให้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างครบเลยนะครับถ้าว่า แข็งเนี่ยในในราคานี้เนี่ยและให้ของเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ Tacoma นะครับ Toyota อันนี้รหัสของเขาก็คือ Z B ศูนย์หนึ่งหกเก้า นะครับราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบบอดี้อ่อนนะครับหรือว่าอยากจะมีเก็บให้ครบซีรีส์ของ Toyota ที่ออกมาในการผลิตรถสเกลเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่รัก Toyota นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ฐานเราอันนี้ความยาวของตัวบอดี้เนี่ย ความยาวของตัวบอดี้เนี่ยเป็นบอดี้อ่อนเนี่ยก็คือห้าศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์ห้ามิลนะครับ ห้าศูนย์ห้ามิลนะครับความกว้างก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองมิลน้ำหนักก็คือยี่สิบเอ้ยน้ำหนักคือสอง สองร้อยเจ็ดจุดห้ากรัมนะครับก็ไม่หนักนะครับถือว่า มีน้ำหนักที่เบานะครับก็ ลองดูนะครับก็เป็นรายละเอียด ที่ดีมากนะครับสำหรับการ ที่ออกบอดี้อ่อนมานะครับแต่ว่าที่ผมเห็นก็คือขนาดตัวกระบะด้านหลังก็จะมีตัว ตัวคล้ายๆเป็นเป็นลายลายนะครับเป็นลายลายเหมือนกับตัวกระบะลึกของ Toyota นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยกระบะตัวกระบะจะตื้นกว่านะครับเป็น อันนี้เป็นเป็นแคปนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ ชอบก็เชิญได้เลยนะครับยาวสามหนึ่งสามนะครับ ไอ้ยาวก็คือฐานล้อนะครับสามหนึ่งสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ของเรานะครับของเราจะมีการแข่ง รถสเกลประมาณต้นเดือนกรกฎานะครับผมผมว่าต้นต้นเดือนเลยนะเดี๋ยวผมจะแจ้ง หมายกำหนดการอีกทีหนึ่งนะครับก็มีแข่งคลาสศูนย์คลาสหนึ่งคลาสสองนะครับแล้วก็ open สี่รุ่นนะครับสี่รุ่น ก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับเราก็จะมี การแข่งรถสเกลกลับมาอีกครั้งนะเพราะว่าก็แปล แปลกฎกติกาซอก้าเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็พอหลังจากแปลหลังจากที่เขาแบบเปลี่ยนกฎใหม่เนี่ยผมก็เลยต้องมาดูว่า มัน คือก็คือต้องดูหนึ่งก็คือดูกติกาแล้วก็แปลให้ให้เข้าใจนะครับแล้วก็แปลออกมาเป็นภาษาไทยที่ ที่อ่านแล้วมันเข้าใจนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการถาม ในเพจของตัวซอก้านะครับว่าแบบนี้ได้ไหมแบบนู้นได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามเอามาลง เป็นตัวอย่างนะครับว่าในการแข่งขันโดยการใช้กติกาสากลของซอก้าเนี่ยมีอะไรที่ ลงได้บ้างลงไม่ได้บ้างหรืออันไหนลง ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้คะแนนสเกลหรืออันไหนลงได้ด้วยแล้วก็มีคะแนนสเกลด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าซอก้าเนี่ยก็จะเป็นกติกาที่ออกมาเพื่อเอ่อทำให้ ความได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งเนี่ย ก็จะ ให้มีให้น้อยที่สุดนะครับก็คือรถ ที่แต่งเยอะบอดี้แข็งมีภายนงภายในเนี่ยจะมีคะแนนสเกลเยอะนะครับแต่ว่าก็อาจจะเวลาวิ่งในทางก็อาจจะต้อง ต้องระวังระมัดระวังมากกว่ารถที่แต่งน้อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะของเรามี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับท่านที่ชอบช้อปปิ้งใน Shopee นะครับก็ทั้ง ห้า ช่องทางเนี่ยก็ มี ชื่อเดียวกันหมดเลยชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เอช ดี Alien นะครับก็แอดไลน์ไว้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสนใจสินค้าไหนๆก็ ไปดูในเว็บไซต์ก่อนนะครับแล้วก็ถามว่ามันมีไหมนะผมจะได้ส่งรูปไปให้ดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผมเอครับสวัสดีครับ